EP นี้นะคะเราจะพาไปคาเฟ่เก๋ๆอีกคาเฟ่หนึ่งซึ่งเป็นคาเฟ่ขนมจีนค่ะ
มันปูแบบมันปูเลยอ่ะขออีกคำหนึ่งอร่อย ดีงามมากอ่ะ
Morning จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมูกะลิงนะจ๊ะ กับรายการตามมาสิ EP นี้นะเป็นEP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะช่างแม่งเถอะแต่ว่า EP นี้นะคะเราจะพาไปคาเฟ่เก๋ๆอีกคาเฟ่หนึ่งซึ่งเป็นคาเฟ่ขนมจีนค่ะ เลิศบอกเลยว่าเลิศและขนมจีนของคาเฟ่ร้านนี้นะคะเป็นขนมจีนที่แบบว่าขายมาตั้งแต่สมัยรุ่นยายแล้วค่ะ รุ่นยายรุ่นแม่มายันรุ่นลูกเห็นข้อมูลมานะคะ คือจะเป็นขายตั้งแต่สมัยที่เป็นแบบรุ่นยายตั้งแต่แบบแถวนั้นยังไม่มีถนนยังเป็นคลองแบบพายเรือขายค่ะ บอกเลยว่าน้ำพริกนี้คือเป็นน้ำพริกที่แบบว่าเป็นแบบตำเองค่ะ ไม่ใช่ปั่นบอกเลยว่าเข้มข้นมากเลิศมากและราคาบอกเลยว่าถูกมากด้วยจ้ะก็จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราพาไปจ้ะตามมาสิคะ go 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 go
โอเคจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกดูที่นั่งเนาะว่าจะนั่งตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆร้านด้วยว่าจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ แค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทานอาหารด้วยว่าอาหารที่นี่จะมีอะไรเก๋ๆ เลิศๆ อร่อยๆมั้งโอเคจ้ะไป โอเคจ้า ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วเนาะ ก็เราก็ได้สั่งอาหารไปประมาณนึงแล้วก็ซึ่งเป็น signature ของที่ร้านนี้ที่ใครๆมาก็กินแล้วก็การันตีว่าอร่อย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ระหว่างรออาหารก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะว่าจะสวยเก๋มีมุมถ่ายรูปเลิศๆตรงไหนบ้าง โอเคจ้ะ ไปกันเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้นะฮะอาหารที่เราสั่งไว้ก็มาครบแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะให้คุณพี่ก้อยเจ้าของร้านสุดสวยแนะนำให้หน่อยว่าอะไรเป็นอะไรอะไรยังไงบ้าง
ก็อาหารของหลักๆเลยของทางร้านเอกเขนกคาเฟ่นะคะก็จะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาต่างๆค่ะ
อ่าฮะ
ที่ขายดีเลยเนี่ยก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปู
อ๋อ
ค่ะน้ำยาปู
น่าทานมาก
ค่ะเราจะใส่ทั้งเนื้อปูและก็ตัวปูลงไปด้วยนะคะแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะแล้วก็จะมีขนมจีนน้ำพริกนะคะน้ำยาน้ำพริก
อืม อ่าฮะ อ่า น้ำยาน้ำพริก
น้ำเงี้ยว ป่าตีนไก่แล้วก็กะทิค่ะกะทิปลาค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ ยืนหลักเลย
ยืนหลักเลยค่ะของทางร้านเลย
ใช่ ได้ข่าวว่าผักที่นี่คือตักได้ไม่อั้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อคืออยู่ทางด้านนู้นโอเคจ้ะ
ลูกค้าสามารถหยิบเองได้เลยค่ะ
อืมค่ะแล้วตำถาดล่ะจ๊ะเห็นใหญ่เวอร์วังมากเลย
ตำ <chuckles> ตำถาดเนี่ยก็คือ
อืม
ตำตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟขนมจีน
อืม
อันนี้ลูกค้ามาให้การตอบรับเยอะแล้ว
อือฮึ
เหมือนไม่พอ <chuckles> ไม่พอเราก็เลยต้อง
อืม มีอย่างอื่นมาเสริมอีก
มี มาเสริมอีกค่ะแล้วก็เสริมมาเรื่อยๆเลยจนกลายเป็นเหมือนเป็นร้านอาหาร
อ๋อ อ่าฮะ
ย่อมๆไปแล้วค่ะ
อ๋อเก๋ดีจ้ะโอเคจ้ะคุณพี่ขอบคุณมากเลยจ้ะก็เดี๋
ค่ะ
ยวก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้วเนาะว่าจะเป็นยังไงขอบคุณคุณพี่มากเลยจ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
โอเคหลังจากที่คุณพี่เขาแนะนำอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาชิมกันดูเนาะว่าอันไหนรสชาติเป็นยังไงบ้างเริ่มจากอันแรกเลยเอาอะไรดีแคท
เอาเป็นอันนี้ดีกว่า
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวค่ะ
โอเคตัดเลย
อ่ะโอเค
อืมโอเคจ้าเนี่ย
อันนี้มีแบบหลายภาคให้เราเลือกเนาะมีทั้ง่แบบภาคเหนือน้ำเงี้ยว
ใช คืออยากกินอะไรได้หมดอะไรอย่างเงี้ยสำคัญที่สำคัญคือผักแบบว่าบุฟเฟ่ต์แต่เราไม่ใช่ค่อยกินสายผักเนาะก็ผักเอาไว้ก่อน
ใช่ เหรอ ได้ อ่ะ
อืม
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 เด็ดอ่ะ
ดี
เข้มข้นเนาะ
เลิศ
อืม
อ่ะต่อ
ต่อไปเอาภาคใต้ไหมน้ำยาปูไหม
ให้เลือก อ่าอ่า
โอเคค่ะจัดไป
อาปูในภาคใต้เหรอ
ใต้สิก็ นิดนึงเนาะเราก็ลองดู
โอเค ต้องคนล่าหน่อยน้ำจะได้ข้น
อืม ชิมซิเป็นไง
ๆอืม มันปูแบบมันปูเลยอ่ะขออีกคำหนึ่งอร่อย
อืม หอมน้ำยาหอมพริกแกงเนาะ
อืมใช่
ต่อไปอะไรดีคะ
ทางเหนือดีกว่าใต้แล้วก็ต้องไปเหนือ
ทางเหนือกลับมาเหมือนเดิมเหรอเอาเป็น
อ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดิ
อันนี้ไม่ใช่สิอันนี้เป็นน้ำยาตีนไก่ธรรมดาเนาะน้ำยาป่า
ภาคกลาง เออ โอเคลองดูลองดู
ลองดูค่ะ
ชอบกินตีนเหรอ
ขอใส่ผักนิดนึง
นะ <laughs> โอเค
<chuckles> หมายถึงเจ๊อะเหรอชอบกิน
จริงๆชอบกินอย่างอื่น
อ๋อ
ตีนไม่ค่อยชอบอย่างอื่นอะชอบอืม โอเค
ลองดูซิเป็นยังไง ในจานก็จะ mix กันหน่อย
โอ้ย เลิศ
เลิศนะ
เออเลิศจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ชิม
ไปซื้อเลยอ่ะ
อืมแซ่บจริง
อืมโอ้จริง อันนี้ดีจริง
น้ำยาเขาดี
ตัดหวานหน่อย
จัดหวาน
น้ำพริก
ใช่ใช่น้ำพริกอ่ะลองดูนะ
อ่า ต้องตัดหวานต้องคนก่อนอันดับแรก
อืม
มา ดูสิ
โหยเครื่องเน้นๆน่ะ
มัน ข้นมากบอกเลยเลิศมาก
ถั่วเน้นๆลองดู อ่ะมา
โชว์ไป
ตอนนี้ในจานต้องแบ่งโซนละ มัน mix กันเยอะ
พี่แคทหอมมากมึง
อืม
ดีงามมากอะ
ฟินเวอร์
โจ ดีงาม
อยากให้มาลองจริงๆอืมอืม
อ๋อจริง ดีงามจริงน้ำพริกอันนี้กลางๆไทยๆเลย
สุดท้ายน้ำยากะทิ
อ่า
ต้องลอง ขอลูกชิ้นหน่อย
อุ้ยแต่อันนี้ฟินจริงอ่ะ
ขอลูกชิ้นหน่อยนะลูกชิ้นโตมาก
ได้ น้ำยำพริกฟินจริงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้เลิศ
ในจานก็จะ match กันหน่อย
อร่อยอะมึงเลิศอ่ะ
เดี๋ยวนะยังไม่ชิม
อ่ะมิชลิน7 ดาวต้องข้ามแล้วล่ะ
อือหือ
อืม อีดอกข้นมากนะพี่บอกดีมากมึงโอ้จริงดีจริงอันนี้ดีจริงอันนี้จริง
ฟินเวอร์ หอมหอมเครื่องแกงค่ะ
อ่ะอันเนี้ยสองอันนี้ก็คือ
อืม
ที่ไหนๆก็มีเนาะเราสั่งมาเป็นกินเครื่องทานแต่อันนี้ดีกว่าตำถาดนี้เขาบอกว่ามือตำแบบเลิศมากสวยมากตำถาดไทยพอดีจริงๆเป็นคนกินปลาร้านะคะแต่ว่าชะนีข้างๆไม่กินปลาร้าค่ะก็เลยแบบว่า
อืมอืมอืม อืม อืม จริงเหรอหรือตัวเองไม่อยากกินเอง
เลยต้องสั่งเป็น ตำถาดไทยอะไรอย่างเงี้ยกินพอซอฟๆแต่ว่าบอกเลยว่ากุ้งตัวใหญ่มากกุ้งแห้งตัวแดงๆตัวใหญ่มากไหนให้ดูจ้ะ
อ่ะ ลองดูซิ
กุ้งค่ะเลิศ อืม
เป็นไงต้องลองต้องลอง
ไม่หวาน ไม่หวานมากกำลังดี
ดูกุ้งดูกุ้งใหญ่มากเราไม่ได้ใส่สีแบบแดงจัด่เนาะเออต้องลองค่ะ
จริง ใช อืม
ลองดูซิเดี๋ยวนะ
อ๋ออร่อยอะมึง
คือกุ้งมันตัวใหญ่ไงเต็มช้อน
อืม ฟิน
อืม
นะไม่เค็มมากกุ้งแห้งแบบกำลังไม่เค็มกำลังดีอ่ะ
อืม
ไม่เค็มเห็นไหมกำลังดีแบบออกเค็มนิดๆใช่
รสชาติกำลังดีค่ะเปรี้ยวหวาน
แล้วเครื่องเคียงในตำเขาดูก็คือดูดิเป็นมันข้าวโพดนี่แบบเป็นฝักๆเลยฝาดมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ก็อาจจะเป็นตำข้าวโพดได้เลยด้วยตำไทยได้ด้วยเลยเป็นในตัวโอเคจ้ะ
อืมอืม อืม
ก็อันที่เป็น signature ของร้านเราก็ได้ชิมทั้งหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอตัวไปจัดการให้หมดก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตากล้องก็หิวแล้วตากล้องก็มองไปน้ำลายไหลไปถ่ายไปน้ำลายหกไปนะคะโอเคจ้าขอตัวไปกินก่อนเนาะไปกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปกินของหวานของร้านนี้อีกรอบนึงค่ะเลิศบอกเลยโอเคจ้า โอเคจ้ะหลังจาก 15 นาทีผ่านไปก็ทุกอย่างก็สลายหายไปเป็นผุดผงเหมือนแบบ เหมือนห่าโลงเหมือนพิธีชิงเปรตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บอกเลยว่าอร่อยจริงๆน้ำยาแบบว่านัวมากข้นมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนะคะชอบเป็นพิเศษเลยคือน้ำยากะทิกับ
น้ำพริก
น้ำยาน้ำพริก ถึงมากบอกเลยว่าใครมาต้องสั่งใครไม่สั่งโดนตีค่ะสองอันนี้อ่ะส่วนตัวแคทชอบอะไรจ๊ะ
จริงๆก็ จริงๆก็ชอบน้ำพริกเหมือนกันนะคะแล้วก็น้ำเงี้ยวก็เด็ดแล้วก็น้ำยาปูก็เด็ดคือทุกอย่างน้ำยาเขา
ถึงมาก ใช่
เครื่องแกงเขาตำเองทำเองเล่ย
ใช แล้วก็ จากที่ฟังที่คุณพี่เขาบอกมาเนาะว่าสูตรนี้เป็นสูตรจากคุณแม่เขาขายสมัยแบบว่า
ใช่
แถวแถวนี้ยังไม่มีถนนเนาะยังพายเรือขายขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ยพายเรือขายมาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนเลยยันมา
อืม อืม
รุ่นลูกอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาเอามาประยุกต์ต่อยอดกลายเป็นร้านคาเฟ่ที่มีขนมจีนอย่างนี้
อืมอืม
ผมบอกเลยว่ากู๊ดไอเดียมากเลิศมากเก๋มากแล้ว
อืม ขนมจีนเส้นก็สด
เส้นใช
แล้วก็ให้ผักเยอะมาก
่ ใช่ใช่แล้วผักเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยอ่ะบอกเลยว่าเลิศจริงดีจริงอันนี้ร้านนี้ต้องมาโดนนะคะใครอยู่ใกล้ต้องมาตำใครอยู่ไกลก็มาตำได้ค่ะบอกเลยว่าเด็ดจริงค่ะเลิศโอเคจ้ะเดี๋ยวก็เราก็ไปหาของหวานทานกันเนาะโอเคจ้า
อืม อืม
อ่ะโอเคหลังจากกินของคาวไปแล้วเนาะก็ต้องของหวานเนาะตามกฎของพวกเราก็คือกินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่เนาะจ๊ะ
ว่าตัวเองเหรอ
ก็ จริงๆก็มันไม่ได้ไพร่เลยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ใช่คนดีอะไรค่ะบอกเลยก็ทางร้านก็เขาก็ได้จัดที่เป็น signature ของที่ร้านเลยก็คือ มัลเบอรี่โยเกิร์ต
ใช่หรือว่าเป็นลูกหม่อนนั่นเองเนาะเราขายกัน
ปั่น โอเคก็อีกอย่างหนึ่งคือ
มะพร้าว
มะพร้าวนมสดปั่นที่ว่าขึ้นชื่อของที่นี่เลยแล้วก็ของหวานอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ เป็นโรตีซาลาเปา
อะไร โรตีซาลาเปาเลิศมากถ้าทางอันใหญ่อ่ะเดี๋ยวเราชิมน้ำกันก่อนเนาะคนละปืด
โอเค
โอเคอันนี้ก่อนเลยอ่ะมันเบอรี่ขออนุญาตยกมานะคะเพราะว่าอุ้ยจิ้มไปอันแรกข้นมากเลย
มัลเบอรี่โยเกิร์ต
ว้ายแคท
ฟินไหม
ฟินฟินโยเกิร์ตมากมึง
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะ อืม ฟินโยเกิร์ตอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโยเกิร์ตดีมาก
กินเหมือนคล้ายๆแบบ
อ๋อ
ยาคูนิดหน่อย
อ๋อ
มีเหมือนมะนาวหรืออะไรไม่รู้ว่าเป็นสูตรของเขาอ่ะ
แต่โยเกิร์ตนัวมากดีมากดีอ่ะอันนี้คือดีเออต้องได้อันนี้ดีอ่ะต่อไปมะพร้าวนมสดปั่นอุ้ยโยเกิร์ตดีอ่ะอันเนี้ยบอกเลยอ่ะอุ้ยตายว้าย
เดี๋ยวต้องไปแอบถาม อร่อย โอเค เดี๋ยวนะขอเช็ดก่อน <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้กันแค่นี้ อุ้ย
เป็นไงบ้าง
กินเองไม่บอก
ชอบไม่ตื่นเต้นอยู่เรื่อย
อ่าฮะอ่าฮะ มันไหม
หอมมันหอมนมเข้มข้นนม
อืมอืมใช่แต่อันนี้คือแบบว่าแต่เราส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้วก็
อืม
เรามักอันนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่น่ากลิ่นตัวถึงเปรี้ยว
แต่ว่า ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นใครมันชอบสายแบบหวานมันก็คือต้องมะพร้าวแต่เราเป็นคนแบบตัวส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินอะไรพวก
อืม
mixed berry พวกสมูทตี้อะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเทแคลไปทางนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคต่อไปก็มาถึง
อืม
ดาราดังดาราเด็ดของร้านก็คือ
โรตีซาลาเปา
โรตีซาลาเปาเนาะอ่ะ เราก็จะขัดเอาเรียกยักษ์ออกมาจากไม่ใช่ค่ะเราก็จะราดนมเนาะอันนี้
เดี๋ยวก่อนเราต้องเจาะก่อนปะ
เจาะกันเหรอ จริงสิ
หรือเปล่า
อ่ะเจาะ
มีเทคนิคการกินยังไง
ถ้าเป็นที่บ้านก็ยก <laughs> อย่างนี้เลยค่ะไม่มารออะไรไม่มาตรงมาเจาะอะไรมันปานนี้มันก็สองมือกรอบมาเลย
หรอเราไม่เจาะหรอเพื่อให้นมมันเข้าไปข้างในไงเจ๊
จริงปะ
อืมอ่ะลองดู
ทำไมฉันดูโง่ๆไงก็ไม่รู้เนี่ย
ดูน่าตื่นเต้นนะ
เออมันเจาะได้จริงๆว่ะ
เออไม่ก็เจาะตรงกลางนิดนึงนะคะแล้วก็แบบเทนมเข้าไป
อ่ะ เทลงเข้าไปเนี่ย10 ลิตรก็ไม่เต็มนะฮะ
อะไร
<laughs> ข้างในมันกวงนะฮะหญิงต้องเทข้างในอ่านิดนึง
กรุบกริบ
โอเค โรยด้วยโรยรอบๆเลิศๆเก๋ๆนะฮะ อ่ะโอเคเสียดาย ถ้าอยู่แถวบ้านก็เขาจะเอานิ้วปาดค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่เผอิญอยู่ที่ร้านเราต้องทำตัวเป็นคนดูแบบดูมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการศึกษานิดนึง
อืม
อ่ะโอเค
ลองอ่ะช่วยจิ้ม
อ่ะ จิ้มใหม่แฟบเลยค่ะเลิศมันต้องสองซ่อมแล้วล่ะซ่อมเดียวไม่น่าจะเอาอยู่โอเค
ใช่ช่วยกันจิ้ม
โอเค ดอกไม้กินได้นะ
กินให้ดูหน่อยสิ
<laughs>
จริงๆเขาเอาไว้ทัดหูอันเนี้ยเอาได้ไหมเอาสองส้อมเอาละ
ไม่ได้ ลอง
เกลือ อร่อยมันกรอบอยู่ขนาดสั่งมาได้สักพักแล้วอะยังกรอบอยู่เลยคือบอกเลยว่าทอดดีไม่ได้ทอดแบบกะโหลกกะลาคือบางร้านเนี่ยออกมาก็ไม่กรอบแล้ว
อืมก็แปลกไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะปกติจะกินแบบเป็นแผ่นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็มีความแบบพองๆฟูๆนิดนึง
ใช่
อืม
ให้กินยากอีกนิดนึงแต่ก็โอเคอร่อยตัวส่วนตัวชอบค่ะถูกใจ
ดอกไม้ไหม
ทัดหู มันต้องคู่กับไอ้นี่ด้วย ซอสช็อกโกแลต
ไม่อมน้ำมันเนาะรู้สึกว่าไม่อมน้ำมันเนาะ
ใช่ ไม่เอาน้ำมัน ล้ำรู้สึกว่ามันล้ำกว่าซาลาเปาทั่วไป
อืมอืม ไม่ใช่ซาลาเปาทั่วไปโรตีทั่วไป
อ๋อโอเค
เออ
อร่อยจริงอร่อยจริงกรอบจริงค่ะเลิศบอกเลยอันนี้มาก็ต้องโดนเนาะต้องมาตำแต่โดยส่วนตัว
อืม
ชอบอันนี้
มัลเบอรี่โยเกิร์ต
แต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยสำหรับใครที่ชอบความหวานมันต้องอันนี้แต่เราเป็นสายพวก mixed berry พวกสมูทตี้ผลไม้อยู่แล้วใช่
เปรี้ยวหวาน
โอเคจ้าก็ขอตัวทานให้หมดก่อนนะคะเสียดายเวลาค่ะขอโทษ
<laughs>
โอเคจ้าเป็นไงกันบ้างจ้าสำหรับการพามาทานอาหารแล้วก็พามาชมร้านเอกเขนกคาเฟ่ร้านเก๋ๆร่มเย็นในวันนี้ก็ตัวส่วนตัวแคทชอบอะไรบ้างจ๊ะ
ชอบบรรยากาศมากเลยค่ะบรรยากาศแบบสบายๆร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมาพักผ่อนในวันหยุดมาก
มาได้ทั้งครอบครัวเนาะมีทั้งแบบของหวานของเด็กกินก็มีน้ำแข็งใสก็มีเห็นที่เห็นนะน้ำแข็งใสมีแบบอาหารของพวกผู้ใหญ่ทานก็มีเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อาหารอร่อยมากค่ะอาหารคาวขนมหวานก็อร่อยฟินสุดๆเลย
ก็ ใช่ ก็ อร่อยอร่อยอร่อยบอกเลยว่าอร่อยบอกเลยว่าร้านนี้ไม่จกตาอร่อยจริงบอกเลยค่ะไม่จกตาค่ะ
อืม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ทำคลิปใหม่ๆต่อไปแล้วก็ใครอยากให้เราพาไปที่ไหนเลยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย โอเคลองมาชิมกัน
โอเค เลิศ
ชิมยังไงเนี่ยคำใหญ่เหลือเกิน
ก็อมไปเลยดูดเข้าไปเลยค่ะ ฮะ
<laughs>
กลัวกล้อง
จากตอนแรกๆที่มาเต็มโต๊ะตอนนี้ว่างเปล่า
อ่า